ถ้าทำได้เอาไปเลย100,000 บาท เอาหาพ่อเอาหาพ่อ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมไอ้กายเนี่ยมันเพิ่งลงคลิปไปว่ามันสามารถทำอะไรเวอร์ๆได้ มันก็เลยมาท้าสตรีมเมอร์ว่ามีใครมีปัญญาทำเหมือนมันได้ไหม3กระทะ9คอน10ตำรวจ10รีเบลทำอันใดอันหนึ่งก็ได้ ถ้าทำได้เอาไปเลย100,000 บาท โอ้พระเจ้า กูโคตรหิว กูหิวจัด มันให้ทำทุกอันเลย
คนไหนทำ achievement แบบผมได้ใน ID หลักอย่างเงี้ย ใน ID หลักอย่างเงี้ย
ผมเข้าใจว่าอันเดียวตอนแรกกูคิดแล้ว กูได้แล้วเงินแสน วันเนี้ย เราจะมาเอาเงินแสนกัน เพราะฉะนั้น อย่าดักกู โอเคนะ
และจำเอาไว้ ไม่มีที่ให้หนีแล้ว
ถ้าผมได้เงินแสน ผมจะมา จัดกิจกรรมมูลค่า 20,000 บาท เพื่อเป็นการตอบแทนสังคม ตอบแทนลูกเพจอีก 80,000 ผมเอาไปของขวัญให้ลูกครับ ขอเลยวันเนี้ย4อันที่อยากจะขอร้องว่าอย่าแย่ง รีเบลตำรวจ คอนเชบารอน โอเคนะ4อันนี้ไหว้นะอย่านะครับ โอ้โห เอาละครับ เส้นเวลาเอ็กโคมีหวังแล้วรอบนี้ มีหวังแล้ว มีหวัง โอ้โห ไอเทคไอเลียวมาว่ะเยี่ยม กูยังไม่เห็นคอนสักตัวเลย โอเค ผมไม่ชอบ3อันเลยนะ ทุกคนว่าตาอะไรจะขึ้น รีเบล ตำรวจ คอน ฉันขอเดิมพันยุคสมัยใหม่ ไอ้ไก่ เจอกู ปั๊บ ไอ้เหี้ยรีเบล 10ไปเลยพัสอุลตราเราจะทำอันแรกให้เสร็จก่อนเลยนะทุกคนเอารีเบล10ยัดก่อนเลยเชี่ยได้อาบูเชอร์ต่อเสาแม่งโคตรดีเสาแม่งดีจังอะแต่ว่าตอนนี้เราต้องหาเฮ้ย เราหายตาเดียว
แกไม่รอดแน่
ตอนนี้ผมขออนุญาตถือนะครับ 25,000โอ้โหหวานเจี๊ยบโอเคขอแต้มฟรีแล้วกันเอาวะไม่เคยรู้สึกแบบทุกคนแบบสนับสนุนผมขนาดนี้มาก่อนปกติอะผมว่าแต่ละคนอะเฮ้ย ใจร้าว stream แล้วว่ะผมเข้าเกมรอดีกว่าแล้วเดี๋ยวกูซัดมันใน stream เลย ฉันเห็นลิ้นไก่ของพวกเธอนะเพื่อเพ5ของลูก แสดงว่าตอนนี้เราต้องหาเจาะเกาะก่อนถูกไหม โอ้โห ต่อหน้าต่อตาคุณพี่ตัวเต็งคือพี่เป็ดพี่ปิมน่าชนะอยู่เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่บอกใจร้าวคือตัวเต็งอ่ะ พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะโกรธนะผมว่าผมทำ10ตำรวจ10รีเวล9คอน800เชมารอนได้แล้ว3ตำรวจได้แล้วครับเชี่ยจริงป่ะพี่ยืม ID มาได้ไหมแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นใจร้าวได้ป่ะเราแบบหัวกันแล้วก็หลอกส่งให้กาย
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
กายบอก ID ตัวเองอ๋อไอ้เหี้ยกูก็ว่าแล้วทำไมไอ้กายมันมาถามว่า ID ผมคือชื่อ ID อะไรมันดักทางกูแล้ว เสย โอ้โหเชี่ยเนี่ยมันทำให้เราไป9เงิน เอาเงินก่อนเอาเงินก่อนเอาเงินก่อนเงินก่อนนะครับโอเคตอนนี้มี68เราต้องขายให้ได้70ใช่ป่ะเชี่ยของเราอุบาทมากเลยกูขอสักอันได้ไหมเนี่ยไหนๆไม่รอแล้ว โอ้มันขี้มาเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมนี่มันมีก่อนกูอะเอาละกูโดนหรือเปล่านี่ผมกำลังโดนหรือเปล่าไอ้นี่ทักกูไหมเนี่ยสวัสดีครับพี่ใจร้ายไอ้เหี้ยมึงทักกูทำเหี้ยอะไรกูก็บอกอยู่ว่าอย่าแย่กันโหล เอาละเอาละไอ้เหี้ยโดนละโดนละกูโดนละใจเย็นครับพี่ใจเย็นเหี้ยอะไรมึงตัดตัวกูเนี่ยไอ้เหี้ยยากกว่าเล่นให้ชนะคือต้องมาประคองไม่ให้เกมจบก่อนได้อาชีพ ไม่ตอนเนี้ยคือยากกว่าคือทำไงให้คนมันไม่แย่งกูเนี่ย ไอ้หน้าส้นตีนไอ้เวนไอ้นรกชิงหมาเกิด เราหยดน้ำนะดู กวนตีนไอ้เหี้ยเหี้ยนี่กวนตีนไอ้สัตว์มันเอาละไอ้เหี้ยเอาละเจตนาแม่งชัดเจนว่ะแม่งเสียบกูมาแล้ววะ ไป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 เรายังรวยอยู่เรายังรวยอยู่อยู่แบบราชาอย่าเอาตัวไปลงกับหมาวัดเราไหว โอเคโอเคครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณทีมข้างล่างนะครับผมขอบคุณครับคุณจะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการได้ P5 ให้ลูกผมครับเรายึดคติไม่โลหาสักตัวเลยใช่ปะไม่โลเลยนะผมไม่โลเลยนะผมเอาเงินยัดอย่างเดียวนะ
Okay.
สาธุตายรีเบลจงมาทุกคนยกมืออธิษฐานพร้อมกันครับ พูดพร้อมกันนะครับรีเบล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 เบลเบลเบลรีเบลรีเบล เชี่ยนี่มันทำไมอยู่มันโดนมันชนเอ็นเลียวกูเนี่ยเอา มันย้ายเอาสวยสวยสวยโอกาสมามันไม่ตีรีเบลมันไม่ตีเอ็นเลียวกู อย่าตีเอ็นเลียวนะ อ้าย โอเลทันดรอ ไม่มีอะไรเลยคุณพี่ครับโอเครอกลางแล้ว เก็บอันนี้ไว้ใส่นะไว้เคาะไว้เคาะไว้เคาะ โอเคมาทุกคนรีหาเลยนะ โอ้โอ้4 7 7รีเบล4เลยแล้วโอเคมาไอ้เหี้ยกูได้หายใจเขาแล้วว้าวโอ้โห เล่นตลกกับกูยังไงเหรอกูเอาจริงแล้วยังไงล่ะ กระจอกนะไอ้ขี้ก๊อป นี่ไงไอ้สัตว์เอสเลียวเหรอเอสเลียวเหรอเอสเอสเลียวเหรอเอสเลียวเหรอเอสเลียวเจสอุ้ยเหี้ยเพิ่งเห็น เจสอยากจะไปกับพิวโทเวอร์นี่มันมีหลังสังหรณ์ว่าคุณจะสำเร็จแค่แบบ ที่หนึ่งอะเอาแล้วนะ โอ๊ยไอ้เหี้ยแกมันอยากให้กูได้แกมันอยากให้กูได้ และนี่คือการเสกของใจเราโอ้ย หรือเซนติเนล ไอ้ ตาลีเบลไอ้สัสกูไม่ยอมกูจะเคาะ ไอ้เหี้ยบุยเซอร์ ไอ้เหี้ยออโตมาต้าพ่อมึงอ่ะ โอ้ยเหี้ยท้อเลยอ่ะออกเริ่มใหม่ เอาอย่างไรเอาแลนดวงกูแม่งหมาเกินแต่นี่เรายังไม่มีโซอี้คือธรรมชาติแม้แต่ตัวเดียวเลยนะแม้ว่าผมจะไม่สนใจก็ตามนะแต่ช่วยมีได้ไหม สวยสวยสวยดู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 สวยปุ๊บโอเคสวยครับชนะแล้ว โอเค กูรู้จนตัวกูเก่งแล้วทุกคนเฮ้ยเรา33 โล <laughs> กูโคตรรวยกูรวยจัดเราเอาอยู่นิ่งไว้ ตายไปแล้วไอ้ตายไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้ว
บอกไปยังไอ้พวกชาตินรกทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เอาหาพ่อมึงเอาหาพ่อหาโคตรแม่มึงไอ้เหี้ยเอาทำครัวไอ้เหี้ย โอ้ เอาทำไมอ่ะเอาทำไมเหี้ยอะไรอ่ะเกี่ยวอะไรกับมึงอ่ะ คือมันได้แล้วอ่ะทุกคนผมได้แล้วนะไอ้ควายไอ้เหี้ยเอาไปทำเหี้ยเอาไปแล้วก็แตกไอ้เหี้ยเอาไปทำเหี้ย
Know your fucking place, trash.
โอ้ยเหี้ยโคตรขวางไอ้เหี้ยขวางเกินมึงทำไปเพื่อไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรเศร้าอ่ะทุกคน ไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูจะพูดอะไรเลยไอ้เหี้ยโอ้โห ทำไมมันอย่างงี้อ่ะไอ้เหี้ยคนขวางโลกมันเยอะไอ้เหี้ยทำไปเพื่อไอ้เหี้ยถ้ามึงดูอยู่เนี่ยนี่ไอ้เหี้ยกูให้เหี้ยนี่ด้วยกูให้เหี้ยนี่มึงด้วย หมดหวังอ่ะทุกคน อย่าทำหน้าเศร้าดิพี่ไอ้เหี้ยมึงไม่เศร้าก็ไอ้เหี้ยไปมึงไม่เศร้าหรอกูถามจริงไม่คือมันไม่ได้แพ้เพราะดวงตัวเองมันแพ้เพราะมันมีคนตัดเหี้ยโคตรโกรธไอ้เหี้ยโกรธจัด มีความหวังแล้วมีความหวังอีกมีความหวังแล้วแล้วก็ยังมีความหวังอีกแล้วความหวังก็หมดลงไปไอ้เหี้ยนี่คือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงเปลี่ยนชื่อหนีกันนะทุกคนคือมันชอบเจออะไรเงี้ยเอาผมพูดตรงนะ มึงจะกลัวแพ้ทำเหี้ยอะไรแต้มมันเหลือประมาณ 3-4 มึงเอาเวลาเนี่ยหา item ที่ทำให้มึงเก่งขึ้นมึงเอาอย่างนั้นไอ้เหี้ยมึงมาตัดกูทำไมกูไม่เข้าใจด้วยซ้ำกูงงมากมึงเลือกที่จะมาตัดกูแล้ว comp มึงก็ไม่มีเหี้ยอะไรเกี่ยวกับรีเบลเลยเพื่อการตัดอะปกติเว้ยถ้าเขาอยู่1 2 3เนี่ยอะผมจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะที่จะทำได้มึงอยู่รองโลมึงตัดกูที่อยู่อันดับแรกๆเพื่อไอ้เหี้ยแล้วมึงตัดปุ๊บตามามึงแพ้เลยเพื่อไม่เรียกตัดไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้ตัดหมด โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยว่ะเท่ว่ะกูวิเชียมันเอาตัวหลบตัวนึงว่ะไหลกาด เอาแต่โดนอยู่ดีว่ะสวย ตายเถอะมึง อย่างน้อยกูหนึ่งวะ คืออะไรคือมีอะไรเขาเอารีเบลเอาป้ารัตนารีเบลแล้วควันรีเบลติดเหรอหรือยังไงงงเขาทำอะไรคืออะไรผมบอกแม่งก่อนนี่ใช่ไม่ต้องเจอแม่ง ทำไปทำเฮียไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยเชียร์ให้ผมทำสำเร็จนะครับผมและนี่ครับผมทำได้แล้วครับ10รีเบลกับ10ตำรวจแล้วต้องทำหลัง stream นะเพราะใน stream โดนดักไม่หยุดเฮียกูจะร้องขนาดผมทำหลัง stream อะยังมีคนพิมพ์เลยนะตัดตัวพี่เหลาแล้วแม่งตัดกูจริงกูอย่างชอบคือเหมือนต้องอธิษฐานให้เจอคนที่แบบจิตใจดีมีบุญบารมีนะครับผมเอ้ยแล้วก็มีอีกอันนึงที่ผมเกือบทำสำเร็จไว้ทุกคน800เชฟบอลมผมทำได้700เชี่ยโคตรเสียดายแต่เลือดแม่งหมดก่อนเนอะแล้วก็ถึงคนที่จะดักผมขอร้องนะครับผมอาจจะห้ามคุณดักไม่ได้แต่อย่างน้อยอย่าตัดตัวคอมที่ผมจะเล่นเลยนะครับผม ดวงผมมันก็หมาพอแล้วนะครับอย่ามาทำให้ผมลำบากกว่านี้เลยขอร้องโอเคยังไงชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องใจร้าวด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย